สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้ มาแต่งตัวคือ CEO แท้เนาะ
พี่นนท์ที่ไปบ้านเห็นพี่นุ่มบนอยู่ในหมู่ขึ้น ฟังตี 2 บ่ พี่นุ่มบนก็บ้านตี 2 บ่
เอา เยบน น้องไผ่เจ้าดิ บ่ได้มานำกันติ บ้า โอ้ ถือแคบหมูมาให้เขาเลย โอ้ ถือมาให้เขาละติแคบหมู ถือมาให้เขาละติแคบหมู มาถือไม้ถือไหลมานำแท้
ต้องได้สู้กันเด้ ถือมาก็ไปยังเนาะ ไม่อยากฟังเนาะ
มานั่งกี่จะไปนั่งแก่ไร
หลังจากจบเพลงสปอนเซอร์เราก็จะมีผลงานก่อนลำสามก่อน เป็นฟรี สองก่อน
ว่าสิโดดคู่ไปทาง
สองถึงสามก่อนเดี๋ยวฟรี เดี๋ยวพ่อจะบอก
โอ้ย จบ
นะครับ จบจากนี่มันเป็นเพลงฟรีคล้ายๆ พ่อ
จบคือเก่านั่นล่ะ เออ
แล้วก็จะเข้าสู่ดนเพลงลำเพลิน
ฮะ
วิดีโอบ่
บางกะแก้ว
แม่น ได้วิดีโอ เอ้า เออ บ่ได้ไลฟ์สดดี
ขึ้นมาเลยครับ
ช่วงนี้ทำ
มีความผิดบ่นี่
ช่วงนี้ทำยอดจังหน่อย บ่ได้ถ่ายคลิปโดน
สุดท้าย
เธอแล่นไปหาเขา เธอต้องมีความผิดแน่ๆ เลย
บ่
มา มากับแก้มเข้ามาเลย
เขาผิดปกติมาก
บ่ผิดปกติแล้ว
ทำไมเสื้อยับแท้
อ้าว หมอแก้ม หมอแก้ม
บ่ได้รีดเนาะ บ่มีเตารีดเนาะ โอ้
อันขากางเกงมันค้า ขากางเกงอันนี้มันค้า
ไม่เนาะ
แต่ของเกงมันหัว
พี่น้องเอ๋ย
เออ พี่น้องเอ๋ยแล้ว พากย์แม่ พากย์แม่ ผู้พากย์ พากย์แม่
ว่านี่แล้วผู้ฟังเอ๋ย รายการเพลงจบสิ้นหินเข้าใจทางลำ ให้มันซึมอยู่เรื่อยคือน้ำดอกบัวใจ จากนี้นำพาพี่น้องมาบอกกับพระเอกนางเอกเอากันม้วนๆ ผู้ขา นำเสนอนิทานในท้องเรื่อง สงครามใต้สะดือ
มันต้องเร่งจังหวะดิ มันเป็นตัวอย่างนะ มันเป็นตัวอย่างนะ เออ เออ บ่แม่นนี่ บ่แม่นนี่ติ สิเป็นหมากกับแก้มผู้ที่สอง ปรับเปลี่ยนลายลำเพลินกับแก้มใหม่พี่น้อง ให้มันโยกกว่าเก่า เนี่ย มันหมุนเอา มันใช้ตัวนี้หมุนเอาเนี่ย เนี่ยพี่น้อง อันนี้คือลายลำเพลินกับแก้มตัวใหม่ครับผม ใช้ไรกว่าเดิม จวด
มาฟังลำต่อ
เออ ฉากไหนนี่ ฉากไหนนี่
ดำเนินเรื่องต่อนิทาน เพชรลำเพลินนำเสนอนิทานในท้องเรื่อง สงครามใต้สะดือ
ฉากที่สอง
นำพาพี่น้องมาพ้อกับพระเอกนางเอกเอากันม่วนๆ ผู้ข้า
สงครามใต้สะดือ
เออ สงครามใต้สะดือ
เอาหนุ่มมุกดาหารขึ้นตัวบัดนี้
ละหนุ่มมามุกดาหารมาบ้านโต โอ้ บ่เข้ากันเนาะ
อันนั้นก็ บ่เข้ากัน วันเต้ปีนี้บ่
หนุ่มชื่นชมมาคั้นส้ม
มาคั้นส้ม
หนุ่ม
เอา โอเค ประมาณนี้
หนุ่มชื่นชมมาคั้นส้มผักบุ้ง
เดี๋ยวจะได้ซ้อมอีกยกหนึ่ง เอาประมาณนี้แหละ
พี่น้องครับ คลิปนี้ไว้
ถือว่า พี่น้อง เป็น